พี่น้องเอ๋ย เสื้อซาดแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซุกยู้ซอยสู้อย่าย้านลื่น คันแม่นไผเฮ็ดขี้ฮ้าย ให้ซอยเว้าไขแก้ซอยกัน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สาวน้ำยืนคนมีค่าค่ะ มื้อนี้มารับซื้อข่าตาแดง หรือว่าข่าแดงน้อย เพื่อที่จะเอาไปส่งโรงงานพริกแกง โรงงานพริกแกงนิยมฟู้ดจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ หรือว่าผู้ผลิตพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศของการ อ่า บรรจุนะคะ บรรจุถุงเนาะ นัดแม่เพิ่นไว้ในการขุด ขุดขาย ในการเอามาล้าง เอามาตัดฮากออก แล้วก็บรรจุใส่ถุงเพื่อที่จะส่งโรงงาน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหม่องหันนำกันนะคะ ไปพ้อกับเจ้าของ เจ้าของสวนข่าค่ะ <laughs> เดี๋ยวตามมาค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะลูกจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่
จ้า สมบูรณ์สังทองจ้า
จ้า อยู่ที่บ้าน
บ้านโนนแก้งตำบลตบหัวอำเภอเดชจ้า
จ้า คุณแม่เป็นคนมี
ค่ะ
<laughs> เป็นคนมีข่า
เป็นคนมีค่าจ้า
ข่าหยังคะนี่แม่
อันนี้คือคือเป็นข่าอันตาแดงเด้อลูกเด้อ
ข่าตาแดง
จ้าข่าตาแดง
ค่ะ ข่าแดงน้อยเนาะ
แมน
จ้า นี่อายุ อายุเขา
ประมาณปีปีกว่าๆเนี่ยลูกเกือบสองปีนี่ล่ะ
อ๋อ ปีกว่านะคะ
จ้าปีปีครึ่ง
เฮาจะขุดหัวแกส่งโรงงานเนาะแม่เนาะ
โอ้จ้า
จ้า จ้า เอาไปบรรจุต่อเลยค่ะแม่ เฮาคุยกันไปนำ
ค่ะได้เลยลูกค่ะคุณลูก
คุยกันไปนำ
ค่ะค่ะ
คือแม่ขุด ขุดมาใส่กระสอบไว้แม่นบ่คะแม่
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ อ่า ก่อนใส่กระสอบนั่นต้องเฮ็ดจั่งใดนะคะ ขุดมาแล้ว
อันที่แรกก็ขุดมากอะ
จ้า
แม่ก็ไปตัดหากออกได้ลูกตัดหากก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำอันนี้มันดำๆเสียๆกะเฉือนออก
จ้า ตัดออกค่ะ
จ้าคือว่าเฮ็ดเฮ็ดในมาตรฐานนะลูก
จ้า จ้า
อันไหนมันดำมันหยังเขาสิเขาก็ตัดออก
บรรจุจักกิโลนี่แม่
สิบกิโลลูก
สิบกิโลค่ะ
จ้ะ
สิบกิโลเพื่อส่งโรงงานพริกแกงนะคะพี่น้องคะ
ค่ะพี่แกงอยู่อำนาจเจริญบ่จ้ะ
ค่ะแม่นค่ะแม่ จ้า สาวน้ำยืนค่ะ จะเอาไปให้โรงงานพริกแกง บริษัทนิยมฟู้ดจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ อ่า ผู้ผลิตพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อยนี่นี่เสื้อนี่นะคะนี่นี่
บ่โอ้เชื่อในบ่ลูกคุณลูก
นี่เสื้อนี่ใส่เสื้อบริษัทมานำ ย้านแม่บ่เชื่อ
โอ้ยเชื่ออยู่จ้าเชื่ออยู่บ่แม่นว่าแม่บ่เชื่อแม่อยากให้ฮู้ซื่อๆ
นะคะ จ้าเฮ็ดเป็นถุงละสิบกิโลเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
สิบกิโลจ้า จ้า
กะสาวน้ำยืนก็รับซื้ออยู่เพื่อไปส่งโรงงาน ราคาก็จะตามตามที่อ่าทางโรงงานบอกมาในแต่ละช่วงก็จะบ่คือกันพี่น้อง
แปดบาท
เพราะฉะนั้นจะบ่บอกผ่านไปว่าตอนนี้ซื้อจังใดนะคะ ให้พี่น้องสอบถามเอา ถ้าผู้ใดอยากขายเด้อค่ะเด้อ ให้สอบถามแอดไลน์สาวน้ำยืนใต้คลิปเอา แต่ว่ามื้อนี้คุณแม่สมบูรณ์เพิ่นขุดให้ ขุดจักมื้อละคะนี่แม่สองมื้อสามมื้อ
พูดประมาณสองสามมื้อได้ลูก
สองสามมื้อนะคะพี่น้อง
จ้ะ
ขุดสองสามมื้อกะนี่ละได้นี่พอตันบ่ฮื้อมื้อนี้แม่
กลับประมาณไหนล่ะจ้ะ
<laughs>
อะ
บัดที่เว้าทั้งโทรศัพท์คือเว้าเก่งแท้หวยเว้าให้แน่แม่นหยัง <laughs> เว้าให้แน่
เว้าเก่งอยู่ค่ะจังสิก็เว้าเก่งคือเก่า
เว้าให้แน่แม่นหยัง
บ่
แม่ปลูกข่าหยังแน่คะ
โอ้สิมีข่าเหลืองแล้วก็ข่าอันโคมมีหลายข่าค่ะลูก
ค่ะ ค่ะค่ะ ข่าโคมก็เอาเด้อแม่เด้อ
ข่าโคมก็เอาอันละละราคาจังไดค่ะ
ข่าโคมข่าหยวก
คุณลูก
ข่าหยวกก็คือกันนี่ล่ะค่ะขึ้นแล้วแต่ แล้วแต่บริษัทเพิ่นแจ้งมาก็จะแจ้งแม่อีกเทื่อนึง
รอบรอบนี้ก็ไปนี่ซะก่อนมันรอบหลังนี่แม่ว่าได้หลายกว่าเก่าเด้ลูก
จ้า ได้ได้ค่ะ
เพราะเขาเจ้าอันแล้วเขาแล้วน้ำ
ค่ะ
หกสิบแปลงอยู่หันนั่นมีข่าเกือบเบิดซุคน
อ๋อค่ะประมาณจักไร่ได้แม่ข่าที่เฮาปลูกกันนี่
เท่าไหร่ประมาณ
รวมๆแล้วนี่ประมาณจักไร่พี่น้องเฮาปลูกเนี่ย
อันประมาณจัก
สิได้
สองสามโอ้ยหลายไร่อยู่ค่ะสี่ห้าไร่พุ่นละค่ะจ้ะ
สิได้จักไร่ บ่ ว่าเป็นสิบไร่พุ่นบ่แม่
เออเพราะว่ามัน
โอ้เนื้อที่แปลงนี่สิบเจ็ดไร่บ่แม่คะ ระวังรถนะลูกโอ้ อันนี้ขนเข่าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะคนเขา
<laughs> จ้า
อะไรคือยายแม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็แบบว่าอิหยังก็ผ่านเพิ่นจังซี่นะแม่เป็นแค่ลูกทีม
จ้า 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 พี่น้องคะพอดีตอนนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเพิ่นเข้ามาคุยนำนะคะเบิ่งหันเห็นเพิ่นมาถือกล้องไลฟ์สด <laughs> ก็เลยว่าอ๋อนี่แม่ผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะแม่คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่คะเห็นพี่น้องที่ปลูกข่าปลูกหยังทั้งบ้านเฮานี่เห็นบอกว่าเป็นโครงการอีหยังก็ค่ะแม่
ก็มันเป็นหน้าที่ของอันเกษตรแปลงใหญ่ของเกษตรตำบลเพิ่นส่งเสริมนะคะอ่า
ค่ะค่ะเพิ่นส่งเสริมจังใดเพิ่นเฮ็ดจังใดแหน่คะ
ก็ ปลูกพืชถูเอ่อของอัน
พลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานภาคสิบเอ็ดค่ะเพิ่นเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาให้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเล็งเห็นว่าชาวบ้าน มีเนื้อที่เพาะปลูกพอได้มีรายได้จั่งซี้นะ
ค่ะค่ะ อ๋อจ้ะจ้ะ
ก็จัดล็อกจัดสรรให้เขาเจ้าปลูกกัน
ค่ะ เป็นที่ผู้ใดคะแม่หม้องที่เฮาปลูกกันนะคะ
ก็เป็นที่หลวงค่ะ
เป็นที่หลวงอ๋อจักไร่นะคะประมาณ
ค่ะ สิบเจ็ดไร่ค่ะ
สิบเจ็ดไร่
ค่ะ
ตอนนี้มีปลูกหยังแหน่คะแม่
ก็มีข่า มีตะไคร้ มีกล้วยหอม
มี มีข่าข่าพันธุ์ใดคะนี่บ่พันธุ์นี่
ข่านี่ก็จะเป็นข่าเกษตร แต่ว่าก็สิเป็นเกษตร
ค่ะ
เอาไปอีกจังน้อยหนึง
พื้นพื้น พื้นบ้านเรานี่ล่ะค่ะ
เป็นข่าตาแดง
ค่ะ แล้วก็มีข่าเหลือง
ค่ะ มีข่าเหลือง
ข่าโคมก็มีค่ะ
ค่ะแม่
กำลัง ก็เริ่มปลูก
ข่าโคมหรือว่าข่าหยวกอะเนาะ
ค่ะ
ก็มีคือกันค่ะ ส่วนหลายปลูกแต่ข่าบ่แม่หรือปลูกอย่างอื่นนำ
ก็ปลูกพริก มะเขือ อันแบบว่าทุก ทุกอย่างที่ขายได้น่ะนะ
อ๋อส่งเสริมให้เฮ็ดเกษตร
อา แม่นจ้ะ
แล้วต่างคนต่างไปเฮ็ดอยู่หม้องหั้นบ่คะ เอิ้นว่าเกษตรแปลงใหญ่บ่คะหรือจั่งใด
แม่น รวมกัน หก หกสิบสอง แปลงนี่คือไผอยากปลูกหยังก็ปลูก
อ๋อ
ให้มันมีรายได้ขึ้นมา
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะ
แล้วเกษตรก็เข้ามาส่งเสริมเอา อั่น ปุ๋ย เอาน้ำหมัก เอาหยังมาช่วยส่งเสริม เอา อั่น พวก อั่น
เมล็ดพันธุ์
อิหยังล่ะเมล็ดพันธุ์ แล้วก็
พันธุ์ พันธุ์พืชต่างต่าง
แม่น
อันนี้มีค่าใช้จ่ายบ่คะแม่ เสียค่าใช้จ่ายบ่
บ่ มีค่าน้ำค่ะ เสียค่าน้ำช่วย
ค่าน้ำ
ค่าบำรุง บำรุงแบบว่าเวลาเครื่องมัน ท่อมันแตกหรือหยังก็เอาเงินซาวบาทที่เก็บแต่ละเดือนของชาวบ้านนี่ล่ะไปซ่อมแซมหม้องนี้
โอ้เก็บคนละยี่สิบบาท
ต่อเดือน
ของสมาชิกในกลุ่มบ่คะ
แม่น
อ๋อ แต่ว่าเรื่องพันธุ์ข่าเรื่องอิหยังนี่คือเราบ่ได้จ่ายเลย
ต่อเดือน บ่ค่ะ
ปุ๋ยเพิ่นก็มีมาให้
ปุ๋ยก็มีมาให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้ว
มีปุ๋ย มีกากน้ำตาล มี อั่น หัวเชื้อหมักกันพวกแมลงศัตรูอิหยังนี่ล่ะค่ะโดยมากสิให้เน้นแบบว่าบ่ใช้สารเคมี
ค่ะ ค่ะ แล้ว ค่ะ แล้ว แล้วแบบนี้นี่แบบคือจั่งเพิ่นให้เราปลูกแล้วบัดตานี้ มีการมารับซื้อมาอิหยังจั่งใดบ่คะแม่
เลาก็หาให้อยู่ค่ะ เพราะว่าแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดก็เลย
ก็หาให้อยู่
ก็ยัง ก็ยังดีนะที่สาวน้ำยืนเข้ามาช่วย มา อั่น ดูแลช่วยนี่
อ๋อ แต่ แต่ปกติทาง ทางเกษตรบ่คะ เพิ่นก็จัดหาให้ในเรื่องของการตลาดแม่นบ่คะ
แม่น คันเอ่อ คันคัน
อ๋อ
คันคันมีแบบว่า
อ๋อ
นายหน้าหรือหยังติดต่อมาจั่งซี้เลาก็สิแนะนำให้มาเอาอยู่นี่
โอ้ จะมีการแนะนำกัน แต่ว่าบ่ได้มีแบบว่าพี่น้องปลูกแล้วประกันราคาไว้อิหยังจั่งซี้
จ้า
บ่ บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่คะ
บ่ ยังบ่ทันมีค่ะก็
อ๋อคือ คือเราแล้วแต่เราจะสะดวกขาย
แม่น
จะไปขายเองก็ได้
แม่น
หรือ
เออ
หรือมี หรือมีเพิ่นแนะนำมา
ค่ะ เขามีโครงการหยังที่ต้องการ
ค่ะ
คือ อั่น ต้นไม้หรือว่า
ค่ะ
ผลผลิตที่เรามีจั่งซี้ เขาก็แนะนำให้นายทุนมาเอาไปปลูก คง ถ้าตามโครงการไปอีกอะนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เห็น เห็นว่างหั้นว่าอิหยังนะคะ ที่ว่ามาเอาพันธุ์ข่าติบ่คะ
แม่น
เพิ่น เพิ่นมาเอาไปเฮ็ดหยังนะคะแม่
ส่วนมากพวกนี้นี่สิ โครงหว่างหั้นนี่มันจะเป็นโครงการของโคกหนองนาค่ะ
โคกหนองนาบ่คะ อ๋อ
ก็เขาเจ้าก็เอาไปลง
นี่เพิ่นมารับซื้อเลยแม่นบ่คะแม่
ให้ แม่นค่ะเพิ่น
รับซื้อเป็นพันธุ์
ฮ้วย เพิ่นมารับซื้อหว่างหั้นนี่
โอ้ เอาไปเฮ็ดพันธุ์น่ะนะคะ เป็น
จ้า
เพิ่น เพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดคะ ลักษณะของการเอาไปเฮ็ด
ก็ต้นสามสิบเซน
เอาไป อ๋อ ต้องตัดสามสิบเซนอ๋อ
จ้า สามสิบเซน รากบ่ต้องเอาออก ขี้ดินบ่ให้มีเท่านั้น
ล้างบ่คะแม่
บ่ต้องล้าง
ขุด ขุด
ขุดซั้นออก
ขุดซันออกซื่อซื่อแต่บ่ต้องล้าง
เออ แต่งให้มันสวยงามแล้วก็แพ็กใส่ถุงก็ได้ ใส่กระสอบก็ได้ในความสามารถที่ใส่ได้
อ๋ออ๋อแต่ แต่บ่ได้ ตามความสามารถที่จะใช้ได้
<chuckles>
สั่งเป็นกิโลขายคือกัน
แม่น
นั่นคือตอนที่เพิ่นซื้อไป
อืม แม่นตะไคร้ตะไคร้ก็ห้าบาท
ไปโครงการ
แต่ว่าตัด บ บ่
บ่ต้อง บ่ต้องซ่อม
บ่ต้องซ่อม ให้มีโกะ มีโคนหน่อย มีรากนิดหนึ่ง
สั่นออกคือกัน บ่ต้องล้าง
แม่นอาแต่งพอสวยสวยงามงาม
อ๋อ
สามสิบสี่สิบเซนตัดความยาว
ก็ซื้อคือกันตอนนั้น
คือกัน
ค่ะ
ตะไคร้นี่สองตัน
ค่ะ
ข่าเออ
อ๋อ เพิ่นซื้อไปเบิ่งหั้นน่ะสองตัน
แม่น
ข่าอีกจักตันคะแม่
ข่าสี่ตันค่ะ
โอ้ ซื้อข่าสี่ตัน ค่ะ
ข่านี่โลละสิบบาท เพิ่นให้โลละสิบบาท
อ๋อตอนนั้นเพิ่นซื้อกิโลละ กิโลกรัมละสิบบาท
แม่น
อ๋อ ก็ถือว่าดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ตาม ตามโครงการ
ช่วง ช่วงที่มีแต่ อั่น เขาผู้เขามาซื้อเข้าโรงงานก็สิบบาทคือกัน เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดเตียน เฮ็ดเกี้ยง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อ๋อๆ
สิบบาท
ค่ะ คือก่อนโควิดบ่คะแม่
แม่นแม่น
อ๋อ แสดงว่าพากันปลูกมาหลายปีแล้วบ่คะนี่
เกษตร
โครงการนี้จักปีแล้วคะเกษตรแปลงใหญ่นี่
โครงการนี้เข้ามาสามปีแล้วค่ะ
สามปี อ๋อ แล้วก็ปี
แต่ว่าปลูกล่วงหน้าก่อนนั้นนั้นมาประมาณสองปี
อ๋อ แม่ปลูก ปลูกข่ามาก่อนแล้ว
ปลูกทุกอย่างน่ะ แบบว่าปลูกพืชผักที่ขายได้อะล่ะ
พากันปลูกก่อนแล้วแล้วจั่ง
แม่น บัดมาปลูกข่าก็เห็นข่ามันงามหัวมันใหญ่ดีนะ
อ๋ออ๋อ แล้วจั่งเข้า
ก็เลย ปลูกข่ามันได้ทั้งช่วงแล้ง
ค่ะแม่ค่ะ
ขายหน่อ
ค่ะ ๆ ๆ
ก็มีแม่ค้ามารับ ก็ทำหน่อขาย
ค่ะ ๆ
ก็ต้องมาตลาด
เออ ค่ะสองปีปุ๊บ
อ๋อ
หัวมันเริ่มใหญ่ หัวมันแก่ เราก็ขายหัว มี
ค่ะ
โรงงานเขามาซื้อหัวก็ขายหัวนำหั้นนะ
ตอน ตอนส่งข่าอ่อน ข่าปอก ได้ปอกนำบ่คะแม่
ปอก
คือสับหน่อมาแล้วก็มาปอก แล้วใส่ถุง ส่งไสคะแม่
ส่ง
ตลาดไทย
ก็มีแม่ แม่ค้าอยู่
มารับไปส่ง
บ้านปะขาวส่งตลาดไท
โอ้ เพิ่นมารับไปส่งตลาดไท
โลละสามสิบห้าบาท
กิโลกรัมบ่คะ กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทอ๋อ
ปอกแล้วแต่มีความสามารถ เจ้าสิโค้งจั่งใดก็ได้ <laughs> จ้าให้
<chuckles> สิม้วน สิโค้ง สิพับ
ให้ดู แล้วดูสวยงามเออสั่งเป็นกิโล
อ๋อสั่งเป็นกิโลคือกัน โอ้ บ่ได้นับหน่อขายเนาะ
เออเออ ถ้า
อ๋อ อ๋อ
ที่จริงในหัวข่านี่ ถ้ามันไม่แก่ มัน มันไม่แน่นเกินไป เขาจะยังไม่เอาออก เขาจะขายหน่อก่อน
ค่ะๆ อ๋อ เขาจะขายหน่อก่อน
อาอันนี้มันแน่น เราก็ขายหัวออก แล้วก็ปลูกใหม่
อ๋อค่ะ
เออ
ๆ ๆ อายุปีกว่านี่ก็ต้องขายหัวเนาะแม่เนาะ
แม่น
อายุปีกว่าขายหัวได้
อา
ค่ะ ค่ะ <chuckles> เอาออกก่อน
เออ ถ้ามันเน่า
เอาออกแล้วบ่ลูก
<chuckles>
ถ้า เอ่อ ถ้ามันไม่สวยก็เอาออก
ตัวนี้มันเน่าแม่ จ้ะ
เน่าแล้ว
เอาไปแล้วมันก็เออ
มันเน่ามันเน่าค่ะเอามาคืนแล้ว
แม่นอยู่
อา
จ้ะ อ๋อ จ้ะ ๆ นี่ นี่มารับซื้อเนื่องจากว่าแม่เพิ่นส่งข่าวนะคะ ว่าพี่น้องปลูกไว้หลาย
หลาย
แล้วก็ อ่า อยากเอาออกอะเนาะแม่เนาะคือฮอดช่วง
แม่น
อุ้ยลูกมาตลอดเนี่ยอุ้ยหลายเด้ทุกน้อยนี่ที่เขาจะออกหลาย
เวลาที่เขา ที่เขา จักหน่อยก็สิปลูกใหม่ให้ได้สับหน่อเนาะแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าถ้าตอนนี้เขาแก่แล้วก็ต้องขาย ขายหัวแก่ออกไป
เดี๋ยวช่วงช่วงนี้จั่ง
ค่ะ
ช่วงปีใหม่นี่เขาก็บำรุงรดน้ำให้หน่อมันออก
อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ
เออ พอ
ขายหน้าแล้ง
เออ เริ่มฝนสิตกมาบัดนี้เขาก็ขุดออกแล้วก็ปลูกใหม่
อ๋อ จ้ะ ๆ ๆ
เขาสิเอาหน่อช่วงแล้ง ช่วงแล้งนี่หน่อสิขายดี
ค่ะ
อา
ค่ะ อ๋อ จะเป็นแบบนั้นนะคะ
อา
ตอนนี้ก็เลยขายหัวแก่พี่น้อง ค่ะ
ปีกายน่ะมันยัง ยังมีผู้มาเอาอยู่ เพราะว่าบ่ บ่ทันโควิดอะนะ
ค่ะแม่
เออ ก็มีผู้มารับอยู่ บ้านเกาะขามก็ผู้หนึ่งเขามาเอา
อ๋อ เพิ่นมารับอยู่
แม่น
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าโรงงานเพิ่นบ่ทันเปิด
ค่ะ ญ้อนโควิดเนาะ
อา
ญ้อนโควิดหลายพื้นที่โรงงานก็
อา
ก็บ่ได้เปิด บ่ บ่ได้เปิด
นี่ ๆ ผู้ใหญ่บ้านค่ะ สาวน้ำยืน <laughs>
ค่ะ หวัดดีค่ะ เจอกัน เจอกันรอบที่สองอ่า เจอกันรอบที่สอง กำลังสัมภาษณ์แม่ผู้ใหญ่บ้านอยู่ ผู้ใหญ่บ้านกำลังยากเลือก เลือกตั้งมามื้อเลือกตั้งพอดี
เห็นบ่ว่าใช้ให้ไปเอาพวงมาลัย บ่แม่นหยังได้ไปรับผู้ใหญ่บ้านเด้อว่างั้นไปเลยไปไปพู้น
สาวน้ำยืนก็ไปเลือกตั้งแล้วก็ออกมานี่แหละ ออกมานี่ เดี๋ยวสิลวง
<chuckles>
อ่า
น้องไปน้ำยืนบ่
แม่นค่ะ อ๋อ เพิ่นเอิ้นว่าเกษตรแปลงใหญ่ แล้วก็ปลูกหลากหลาย โดยเฉพาะข่า
แม่น เพราะว่าข่านี่มันอายุยืน
อืม
มัน มันทำรายได้ได้ตลอดน่ะนะ
ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะ ก็ถือว่าดีนะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า
เกษตรอันพาไปเที่ยวสามปีแล้วหัวหน้า
ปลูกออกมาหลาย อ๋อ พาไปเที่ยวนำ
เออไปเบิ่งงานพุ่นละฮอดอำนาจเจริญพาไปเบิด
โอ้ไปเบิ่งงาน อ๋อ จ้ะๆๆอ้าว
อั่นไปเบิ่ง อั่นผักออ
ค่ะ
ออร์แกนิกนำเขาอะนะ
ค่ะแม่
เออ
บ่แม่นเพิ่นสิปิดหีบแล้วบ่คะนี่ อา
อา สิปิดแล้วล่ะ
อ้าวขขอบคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านหลาย ๆ นะคะขอบคุณค่ะที่
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แบ่งปันเว้าสู่ฟัง
ขอบคุณสาวน้ำยืนคือกันล่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ที่พา อั่น มาช่วยซื้อทาง อั่น
จ้ะ
เกษตรแปลงใหญ่ของเรา พอได้ให้ชาวบ้านเขามีรายได้ต่อ
จ้ะ
ๆ ไป เขาพอได้มีกำลังใจปลูกต่อนะ
จ้ะ
<chuckles>
แล้วข้าวเนาะ ช่วงนี้ก็พอดีขุดได้เนาะ
จ้ะ
พากันว่างขุดข่ากัน
แม่น จ้ะ
อ่า เดี๋ยวจั่งปลูกใหม่แล้วจั่งขายหน่อเนาะแม่เนาะ ตอนนี้ขายหัว
ไปหัวซะก่อน
<laughs> รื้อออกจ้ะ
อา
ค่ะพี่น้องคะ หยับเข้ามาเบิ่งในสวนกลางหมู่บ้าน สวนแม่กลางหมู่บ้าน
สมบูรณ์สังทอง
ค่ะ แม่คะ
จ้ะ
พื้นที่หลายปานใดกลางหมู่บ้านเรานี่นี่นี่
อัน ประมาณงานเดียวลูก
งานหนึ่ง
จ้ะงานหนึ่งนี่ล่ะ
แม่ปลูกหยังแหน่นี่
ปลูกหลากหลายค่ะลูกแปลว่าเป็นเกษตรพอเพียงพอได้อยู่ได้กิน
ค่ะ จ้ะ จ้ะ มี
มีหยังก็ปลูกเบิดมีผักกาดมีอัน
ผักอีตู่
ผักอีตู่แล้วก็อันมี
ถั่ว
ถั่วแล้วก็อันข่าตะไคร้ใบมะกรูดแม่ปลูกเบิด
<laughs> กล้วยเนาะแม่เนาะ
จ้ากล้วยหอมทองก็มี
จ้า มีหยังอีกนี่ กล้วยหยังนี่
กล้วยคัง
กล้วยคัง
ข่า ข่าเหลืองข่าหอมข่าเหลืองอะนะ
ข่าเหลืองบ่คะแม่นี่
จ้าข่าเหลือง
อ๋อ ข่าเหลืองก็มี จ้ะ ข่าเหลืองปลูกปลูกโดนแล้วบ่แม่ข่าเหลืองนี่
จ้าข่าเหลือง ปลูกมันจังได้พอปีอยู่ลูกประมาณห้าหกเดือน
อ๋อ อ๋อ ห้าหกเดือน
จ้า
จ้ะ จ้ะแม่ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าประมาณห้าหกเดือนแหละลูก
มีภารกิจต่อ ค่ะ นี่ ข่าเหลือง มีกล้วย นี่กล้วยหอมทองบ่แม่
บ่อันนี้เป็นกล้วยหยังล่ะกล้วยเขียวใหญ่
กล้วยหยัง อ๋อ ไอ้คาเวนดิชน่ะบ่
แม่นที่
อ๋อกล้วยหอมเขียว
บัดเวลาเนี่ย แม่นกล้วยหอมเขียว
อ๋อ กล้วยหอมเขียว
จ้า อันบ่เป็นหอมทอง
คาเวนดิช
เป็นหอมเขียว
คาเวนดิช จ้ะ
เวลานี่เครือใหญ่ยกไปจนบ่ไหวพุ่นละ
ค่ะแม่
จ้าแม่ปลูกเบิดซุอย่างซุแนวนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ สุดยอด สุดยอด
เนาะ
บางทีล่ะ
ดีบ่
บักพริก
ดีบ่ลูก
บักฮุ่งดีค่ะแม่ ดีหลาย ดีหลาย มี
ลูกก็ไปตำบ่
มีซุอย่าง บ่ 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 บ่เอาแม่ บ่มีเวลาตำ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
นี่ว่าทางนี้ อุ้ย มาเบิ่งกล้วยใหญ่ กล้วยเครือใหญ่
แม่ใส่เอาไปใส่กฐินเพิ่นลงหันถ้าบ่มาลงหันเนาะ
อ่า จ้า จ้า
พูนพูนเครือหนึ่งแม่เอาไปใส่อันผ้าป่ากฐินเพิ่นลงหันสามเครือเพิ่นแม่เอาไปใส่
ใส่ อ๋อ อ๋อจ้ะ สวนเกษตรกลางหมู่บ้านเด้นี่พี่น้องเอ้ย
จ้า จ้า
สร้าง <laughs> สร้างเฮ็ดบ่คือหมู่แต่เด้ อยู่กลางหมู่บ้านเลยเด้นี่ หมู่เขา
แม่เฮ็ดในหมู่บ้านนี่ล่ะแม่เป็นคนมักทำการเกษตร
เออ จ้ะ อยู่ในเกษตรแปลงใหญ่ก็มี
ลูก
แม่ปลูกไว้กินหรือปลูกไว้ขายคะนี่
อันถ้าสมมุติว่าคันเฮาเหลือกินเฮาก็ขายลูก
จ้ะ
เนาะ
ทั้งกินทั้งขาย
จ้า
ทั้งขายทั้งกิน โอ
แม่น้ อันนี้ยังยังบ่ทันได้แก่จัดเด้ลูก
นี่กล้วย
เออ
กล้วยเครือบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
พ่อเมาลูกพ่อเมา
บ่ทันแก่ปานใดเนาะแม่เนาะ
แม่นถ้าแก่สิเครือใหญ่กว่านี้แล้วก็แต่งตึงกว่านั้น
จ้ะ ค่ะ แต่พู้นนี่แก่แล้ว บักบวบ <laughs> บักบวบแก่เอาไว้เฮ็ดแนวต่อเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ๋อ
อันนั้นก็อันผักปังสีแหล่
จ้ะ อ๋อ ผักปังก็มี
ผักปังแม่น
ค่ะ
แม่ปลูกเบิดซุอย่างอยู่นี่
ผักปังเราเอาไปเฮ็ดหยังกินแหน่แม่
เอาไว้ถ้าแบบว่าออมใส่บักฮงบักหอยไปซั้นล่ะลูกแบบว่าลวกว่าหยังซี้น่ะ
ค่ะ ลวกก็ได้ผัดก็ได้เนาะแม่เนาะจ้ะ
แม่น
ค่ะแม่ เดี๋ยวกำลังย่างนี่ค่ะ แบบมันเป็นใบหัวสิงไคบ่แม่นบ่แม่นี่
ก็ไปหัวสิไคแม่ลอกจากตะไคร้มาคือขายตะไคร้ให้โรงงานเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ
แม่ก็เลยลอกแล้วแม่ก็เอามาปูพื้นไว้
โอ้ใบ ใบแก่เขาที่ลอกออกที่ซ่อมซ่อมตะไคร่น่ะ
แม่น สิบ่ให้เสีย
โอ้ แม่เอามาปูนี่
แม่น
นุ่มเลยค่ะพี่น้อง <laughs> นุ่มเลยนี่
โน้มเลย หัวคิดแม่ว่าเอามาปูเอามาปูไว้แบบว่าหญ้าสิบ่ได้เกิด
โอ้สุดยอด ค่ะ ค่ะคลุมหญ้าไปเลยเนาะ
หญ้าอิหยังสิบ่ได้เกิดแม่คุมหญ้าเราสิบ่ได้เอาหุ่นเอาหยังนะลูก
ค่ะ อีกจักหน่อยเขาก็เปื่อยเป็นปุ๋ย
แม่เป็นปุ๋ยบัดเป็นปุ๋ย
โอ้สุดยอดเลยนะคะ บางทีละแม่เพิ่นบ่ต้อง
เออ
บ่ บ่เฟืองก็ได้ เอาใบหัวสิงไคเลย
อืม แม่นบ่หาแต่เฟืองหอมนำ
หอมนำ <laughs> หอมนำค่ะพี่น้องนี่
อืม เออแม่เอามาปูนี่
อ๋อค่ะดีดีค่ะแม่ดี
ดีบ่ลูกดีบ่ เออ
นุ่มไปเลยจักหน่อยเขาก็จะเปื่อยเป็น
แม่น แม่เขาสิเปื้อนน่ะดอก
เป็นปุ๋ย แม่เพิ่นเอามาคลุมพี่น้องเพิ่นเอาใบหัวสิงไคนี่เพิ่นซ่อม โอ้ยแม่ แสดงว่าแม่ขายหัวสิงไคไปบักหลายหนึ่งเด้นี่
อุ้ยขายได้หลายอยู่เด้ลูกได้หลายพันอยู่
ค่ะ แม่นบ่
เออคือมีมีสวนอีกสวนหนึ่งแบบว่าปลูกหัวตะไคร้
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
หัวสิงไคเนี่ยบัดเฮาเฮาก็ส่งแกขาย
ค่ะ ค่ะ
บัดอันนี้เอามาก็เอามาปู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 ให้มัน
ค่ะ ยังเหลือบ่แม่หัวสิงไคที่ปลูกไว้ยังมีอยู่บ่
หลายหลายหลาย
ยังมีอยู่เนาะ
ยังมี
ว่างๆจั่งซ่อมให้หนูนำเนาะ <laughs>
โอเค
ว่างๆจั่งซ่อมให้หนูนำ
ดีบ่ลูกเฮ็ดแบบนี้ดีบ่
ดีดีค่ะแม่ดีหลาย
เออแม่ว่าหญ้าบ่ขึ้นเด้บัดนี้หญ้าบ่เกิด
แม่น แม่น
เออหญ้าสิบ่เกิดเลย
มาซื้อข่าเด้พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าได้ของแถมนี่ได้สวนเกษตรแบบกลางหมู่บ้าน
อยู่ในหมู่บ้านกลางหมู่บ้านนี่นี่
กลางหมู่บ้านแม่นมี
เออแม่บ่ได้ไปเฮ็ดอยู่ทุ่งอยู่ท่า
มีซุอย่าง
มีเบิดแม่อยากกินหยังบักพริกก็มีหยังก็มีบักหุ่งหยังก็มีบ่มีเบิด
บักพริก ค่ะ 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 ดีหลายค่ะ
เออพ่อแม่ซุมื้อเป็นคน้
โอ
คนขยัน <laughs>
<laughs> แม่เป็นคนขยันแม่นค่ะ สุดยอด
เฮ็ดเบิดซุอย่างเลย
คนดู๋คนหมั่นอีหลีค่ะ โอ้ย สุดยอด
เออ
สุดยอด สุดยอดนะคะ เนี่ยผัก มีหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะมา
จ้าจ้า
นี่พามาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ กลางหมู่บ้านนะคะ
นี่ในกลางหมู่บ้านเด้นี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดคือแม่ได้ลูก
อยู่ เอ้าแม่นบ่แม่
แม่นมีแม่คนเดียวนี่เอาเว้าซื่อซะ
บ่ ค่ะ
กลางหมู่บ้านบ่มีผู้ใดสิมาเฮ็ดคือแม่จั่งซี้
บ่เฮ็ดจั่งซี้
บ่เขาเจ้าปลูกอย่างอื่นอย่างอื่นปลูก
อ๋อ บ่
แต่มีแม่คนเดียวนี่
อ๋อ ค่ะ
แม่มักเกษตร
แม่มักเกษตร
แม่น
แม่เฮ็ดของแม่มีความสุขอยู่กับนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่ก็มีความสุข
บ่อึดอยากอึดกิน
บ่
ค่ะ
ออกจากเรือนมาแม่ก็มาเก็บเอาเลยนี่
เก็บเอาเลยอยากกินหยัง ผักบ่ได้ซื้อ
แม่น <laughs> บ่ได้ซื้อตลาดแม่บ่แม่บ่เว้าถึงเลยเรื่องตลาด
บ่ได้ไปเลยแม่นบ่
เออเราบ่ต้องใช้สารเคมีหยังอือ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
บัดแบบว่าพี่น้องคือจั่งเรือนข้างๆกันนี่
ค่ะ
คือพี่ชายนี่เพิ่นมีเพิ่นเลี้ยงวัวสิบตัว
ค่ะ
แม่ก็ไปเอาฝุ่นเอาหยังมาใส่นี่เอาซื่อๆเด้อบ่บ่ได้เสียเงินเด้
อ๋อ คือดีแท้
<laughs> นี่พี่ชายแม่น
ขี้งัวฝุ่นฝุ่นขี้งัว
แม่เอามาใส่เลยนี่เห็นบ่นี่
เออปุ๋ยคอกเอามาใส่เลย
มาใส่
อ๋อ สุดยอดแล้วที่แม่เอาข่ามาขายให้หนูนี่คือข่ามาจากเกษตรแปลงใหญ่แม่นบ่คะแม่
อันนี้คือ แม่นค่ะอยู่ทางนอกลูก
แม่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่
แม่นหกสิบสามคน
อ๋อ มีแม่หนึ่งในหั้นนำ
แม่นคือเข้าโครงการร่วมนำเพิ่น
อ๋อค่ะ ค่ะแม่
แม่ก็เลยเป็นล็อกของแม่นี่แม่แม่ปลูก
จ้ะ ล็อกของแม่นี่ประมาณหลายปานใดแม่ล็อกหนึ่งที่
ล็อกหนึ่งที่แม่ปลูกเนี่ยประมาณประมาณทางนี้ก็ประมาณหกเมตร
ค่ะ พองานบ่พองานบ่
ย่างมาทางนี้สามเมตรทางนี้สามเมตรแต่ว่าทางยาวเนี่ยประมาณจักอุ้ยหลายอยู่ทางยาวหลายอยู่แต่ว่าทางกว้างเพิ่นแบ่งแบ่งโซนกัน
อ๋อ เขาเจ้าจะแบ่งเป็น เป็น เป็นล็อก
แม่นเป็นล็อกๆๆๆ
อ๋อ บ่ได้ว่าจักไร่บ่ได้ว่าจักงานแม่นบ่อ๋อ
บ่
เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกให้เอา
แม่นจ้ะ
คนละล็อกบ่คะ
จ้ะคนละล็อกแต่ผู้อื่นเขาปลูกหญ้าปลูกหยังแต่แม่บ่ปลูกแม่ปลูกเกษตรอย่างเดียว
อ๋อจ้ะจ้ะ โอ้ ผู้ปลูกหญ้าก็มี
มีแต่แม่บ่ปลูก
อ๋อ อุ๊ย อยากไปเบิ่งเดะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆเราสิไปถ่ายสวนเกษตรแปลงใหญ่
แม่น
ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่กัน
อันนี้คือคือเกษตรแปลงใหญ่นี่เป็นเป็นของพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นภาคสิบเอ็ดเพิ่นมาลง
อ๋อค่ะ
มี อิหยังล่ะอุ้ยมาหลายเด้ลูก
ค่ะแม่ ค่ะค่ะ
ช่วงนั้นเพิ่นสิมาแบบว่าเพิ่นมาเบิ่งแบบหลายเลยภาคสิบเอ็ดน่ะ
ส่งเสริม
เพิ่นเดือนเดียวนี้ปีนี้เพิ่นว่าสิเอาบ้านโนนแก้งเนี่ยเข้าประกวด
ค่ะ ส่งเสริมให้พี่น้องเฮ็ดเกษตร
แม่น
อ๋อ ค่ะ ส่งเสริมให้พี่น้องเฮ็ดเกษตร
เพราะว่าน้ำที่เพิ่นไดขึ้นมาเนี่ยเราใช้ฟรีแค่เสียแค่เดือนละยี่สิบบาทมันก็บ่กี่บาทเนาะ
ค่ะ ค่ะ เดือนละยี่สิบบาททุกคน
แม่น
อ๋อ เก็บ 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 มี
แม่น
มีหัวหน้ากลุ่มแม่นบ่คะแบบนี้
แม่น
อ๋อ ผู้ใดเป็นหัวหน้ากลุ่มแม่ผู้ใหญ่บ้านบ่คะ
ก็แม่ผู้ใหญ่บ้านแหละเพิ่นก็มีหลายคนอยู่
อ๋อ ก็เก็บนำกันผู้ละยี่สิบบาทต่อเดือน ก็ถือว่า
น้ำนี่คือใดขึ้นมาเลยใดใดขึ้นมานี่ที่นี่ล่ะที่น้ำน้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ น้ำนี่บ่ บ่ขาดแคลนแม่นบ่คะแม่
บ่สนุกใส่เลยสนุก
สนุกใส่ ใน ในเกษตรแปลงใหญ่นั่นนอกจากข่า แม่ว่าว่างหั้นมีหยังแหน่นะคะ
อุ้ยตอน ตอนสมมุติว่าเขามีกล้วยหอมทอง
ค่ะแม่
แล้วก็สมมุติว่าแปลงใดเพิ่นบ่ปลูกกล้วยหอมเพิ่นบ่เพิ่นสิปลูกพริกบักเขืออิหยังซี้ล่ะมีเบิดเลยจักหน่อยลูกมาถ่ายแบบว่ามีเบิดอันอิหยังล่ะกะหล่ำ
ก็มีคือกัน อ๋อ กะหล่ำก็มี
ผักอิหยังมีเบิ
อ๋อ
ดเขาเจ้าปลูกเต็มไปเบิดเลยจักหน่อยนี่
จ้ะๆ
มาเด้อลูก
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้นี่มันยังรกอยู่บ้านนี้เพิ่นสิรณเพิ่นสิผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิประกาศว่าให้ไปทำความสะอาดแบบว่าจัดแปลง
ค่ะๆ อ๋อ สิมีมื้อเฮ็ดเฮ็ดความสะอาดจัดแปลงใหม่
แม่น
อ๋อจ้ะ
เพิ่นก็สิให้ปลูกเลยบัดนี้มีเบิดทุกอย่างเลยลูกมาเลยจักหน่อยนี่
แสดงว่าเพิ่นต้องแล้วข้าวกันบ่ เพิ่นจั่งพากันไป
แม่นตอนนี้ที่ที่รกๆนั่น
ค่ะ
คือจะเพิ่นยังบ่ทันได้แล้วข้าวเพิ่นยังบ่ทันได้ไปเฮ็ด
อ๋ออ๋อๆ
เออจักหน่อยนี่มีเบิดอันแบบว่าพี่เนี่ย
ๆ อิหยังนั่น อิหยัง พี่
บ่แม่สิเว้าให้ฟังอันหยังกะหล่ำหัว้จำปี
กะหล่ำ โอ หัว
สิบบาท
ฮะ สิบบาท <chuckles>
อีหลีขายถูกอีหลีลูก
ขายถูกเนาะ
โอ้ยแบบถูกเลยอีหลีเลย
หนูไปถ่ายคลิปมามื้อวานของพ่ออนันต์เพิ่นว่ายี่สิบบาท <chuckles> อันนี้คือขายอยู่ไสคะแม่
สิบบาทลูก เพิ่นจะไปขายตลาดนัดบ้านยางบ้านแก้งปลาขาวแถวเฮานี่ล่ะ
อ๋อ เราไปขายเองหรือว่าผู้ใดมารับไปขายแม่
เพิ่นไปล่อขายที่มีคนแม่ค้าแม่ค้าไปล่อขาย
ไผ อ๋อ อ๋อ ๆๆ
เออ
จ้ะ เพิ่นสิประกาศหยังแล้วน่ะ เพิ่นสิ โอ
โอ้เพิ่นให้ไปก้ดนั่นล่ะ
ปะ แม่ใช้สิทธิ์ยังแม่
ใส่แล้ว
<laughs> เพิ่นประกาศแล้วเดะนี่เนาะ
อันแนมสมมุติว่าจักหน่อยนี่ลูกมาเด้อลูกลูกก็มาเรื่อยๆมาเอาข่านี่ล่ะ
จ้ะ ค่ะๆ จ้ะๆ
มันเมื่อข่าเบิดมันเขาสิปลูกผักปลูกบักพริกบักเขือบักเขือส้มบักเขือเค็มมีเบิดจนลูกว่าเออซื้อซะบ่ต้องไปซื้อดอกอันตลาดเจริญศรีน่ะมาซื้อเอาอยู่นี่
ๆ <chuckles> อ๋อ ส่ำพ่อ
รับรองว่าซาวบาทนี่หนีบ่เบิด
ส่ำพ่อแม่ว่าเป็นหยังคืออยากเอาข่าออกนี่ คือเพิ่นสิปลูกผักนี่ อ๋อจ้ะ
แม่น
ๆ ๆ ๆ ฮอดเวลาเอาข่าออกเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ปลูกผักลงต่อ
แม่น
แล้วผักแล้วก็จั่งปลูกข่าใหม่
แม่น
เอาไว้ขายปีหน้าอีก
แม่น แม่น
ถัดไป โอ้ จะเป็นจั่งซั้น
มีเบิดลูกผักชีหอมอันหอมบัวหอมหยังมีเบิดเพิ่นสิปลูกจักหน่อยนี่
จ้ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะแม่จ้ะ
บ้านเกษตรอันนั้นเพิ่นสิมาเป็นคนมาควบคุม
ค่ะค่ะๆ
เกษตรอันเกษตรประจำจังหวัดนี่ล่ะเอาอำเภออำเภอเฮาอำเภอเดชนี่ล่ะ
อ๋อ เกษตรประจำอำเภอเพิ่นจะมาดูแล
แม่น
มาเบิ่งให้ อ๋อจ้ะ
เออเพิ่นพาไปเบิ่งงานให้เพิ่นตัวอำนาจเจริญเพิ่นไปเบิ่งอันผักออร์แกนิก
ๆค่ะ อ๋อจ้ะ
ไปแล้วเด้ไปมาเบิ่งแล้ว
จ้ะ เฮ็ดนำเขาบ่ล่ะแม่
ไปพัก อัน
ยัง
ได้ยินว่าอันโครงการสิมาสามล้านอยู่นี่
โอ้ จ้ะๆ
ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่นะ
ๆๆอ๋อ ถ้ามีโครงการมาเราก็เฮ็ดนำเพิ่น
แม่น
อ๋อ
บ้านสิมีบ้านยางอิหยังล่ะที่เพิ่นปลูกกล้วยหอมเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอันให้ปลูกผัก
หยับมานี่แม่ หยับมานี่ต้นกล้วยบังบ่นั่น เออ เกษตรแบบคล้าย ๆ ผสมผสานหลายอย่างใน
แม่นก็
ในเกษตรแปลงใหญ่เนาะ
แม่น
จ้ะ ก็ดี ดีพี่น้อง
ภาคสิบเอ็ดพุ่นเด้ลูกที่ผู้ดงบ่ดีมาเบิดเด้
ค่ะ ค่ะค่ะ
มาหลายเด้อยู่นี่นี่เกษตรนี่ไปว่าน้ำนี่ไปว่า
อ๋อ
อุ๊ย
เพิ่นมาส่งเสริมเนาะ
สาม
ดีดีดีค่ะแม่
แม่นอันนี้เป็น เป็นปีที่สาม
ค่ะค่ะ
ปี ปีที่สอง อันนี้เป็นปีที่สาม
ค่ะ ค่ะ
ปีที่สามเพิ่นสิเข้ามาดูแล
ค่ะ ค่ะ
อันยามเพิ่นมานะลูกเอ้ย อันตั้งแผงผักน่ะ เอาเมือขนเมือจนบ่เบิด
อ๋อ แต่ว่าถ้าแม่นสิให้ดีกว่านี้ ถ้าเพิ่นหาคนรับซื้อให้ตลอดคือสิดีเนาะแม่เนาะ
แม่น เพิ่น
<laughs> นี่ก็คือโครงการที่เพิ่นมาส่งเสริมให้พี่น้องเราปลูก
จ้ะมีรายได้เสริม
ค่ะ
แบบว่ารายได้
ค่ะ
รายได้เสริมเนาะ
แต่ แต่ก็ยัง ยังขาดหยังแม่ว่า ในส่วนปลูกลงไปแล้วยังขาดหยัง
ขาดหาผู้ซื้อ <laughs> จ้า
ขาดหาผู้ซื้อพี่น้อง คือส่งเสริมให้ปลูกถ้าเป็นไปได้
ตลาดยัง
ถ้าหาตลาดนำ
แม่น
จะดีหลายแม่นบ่คะแม่
แม่น
คือปลูกข่าก็มีหม่องส่งมีประกันราคาไว้แฮ่งสิดีหลายแม่นบ่แม่
แม่น แม่น
ค่ะ เป็นเหตุ
แม่
เป็นเหตุมื้อนี้สาวน้ำยืนได้มาซื้อข่านำแม่เนาะ ก็คือเป็นช่วงโควิด
จ้า
ตะกี้ก็มีเพิ่นมาซื้ออยู่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่มา
จ้า เพิ่นบ่มา
แม่โทรหา แม่บอกว่าเห็นสาวน้ำยืนรับซื้อข่า อันข่าแดงนี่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 แดงเกษตรนี่ <laughs> ข่าตาแดงพี่น้อง
เป็น ข่าตาแดง
ซื้อบ่เออ
เออแม่ก็เลยโทรถามไปเนาะ
สาวน้ำยืน ค่ะ ก็เลยได้ทางบริษัทนิยมฟู้ดนะคะ
เออ
อ่า จังหวัดอำนาจเจริญ ผู้ผลิตพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย เพิ่นก็เลยว่ารับซื้ออยู่ค่ะ ก็ลองไปคุยกับพี่น้องเบิ่งว่าราคาส่ำใดพอ อ่า เอาไปส่งได้ กะตกลงได้นั่นนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยเดี๋ยวมาเอากับแม่สมบูรณ์มื้อนี้นะคะ
จ้า พอ พอดีมาเพิ่นก็แบบว่าเขาเจ้าก็บ่ทันแล้วข้าวปานใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็บ่เป็นหยัง
ก็
เดี๋ยวเรามา
เออ มาเรื่อยเรื่อย
อ่า ต่อเนื่องจ้ะแม่
มาต่อเนื่อง
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็สิเฮ็ดหลายคนอยู่
พี่
เพิ่นเว้าอยู่แต่ยังเวลายังบ่ทันได้พร้อม
จ้ะ
พร้อมแบบว่า
ค่ะ
เออ เดี๋ยวติดงานนั้นงานนี้แม่นบ่ล่ะเออ
ก็ค่อยๆส่งกันไปค่ะพี่น้องผู้ใดอยากขายก็มาหาแม่สมบูรณ์ได้นะคะ
จ้า
มาบอกกับแม่สมบูรณ์ได้ไว้ว่าอยากขายข่าพร้อมขุดมื้อใดก็นัดกันแบบนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
เฮาก็จะรับซื้อไปให้นะคะ ช่วงนี้ราคาก็ถามกับแม่
จ้า
ว่าเพิ่นซื้อเท่าใด ถ้ามีเปลี่ยนแปลงจังใดก็มาถามกับแม่สมบูรณ์นี่ล่ะ
แม่
เนาะ เดี๋ยวหนูแจ้งมาทางนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้ะ
อั่นแม่มีญาติอยู่บ้านนาแกอยู่
จ้ะ
บ่ทันได้ไป อันนี้บอกเพิ่นอยู่ เพิ่นมีข่าหลายกันกับตะไคร้
จ้ะให้เพิ่นแล้วข้าวแล้วน้ำจั่งพากันขุดก็ได้แม่จ้ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
บ่ บ่ฟ้าวนะคะ ค่อยๆขุดไปเนาะแม่เนาะ จ้ะ
จ้า
แล้วก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณแม่สมบูรณ์นะคะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ ได้ทั้งข่าได้ทั้งบรรยากาศ สวนเกษตรผสมผสานกลางหมู่บ้านอีหลีพี่น้อง
<laughs> กลางบ้านคักๆเด้อนี่
บ่มีผู้ใดเฮ็ดคือแม่ว่าซั่น <laughs> แม่มักเกษตรหลายเนาะแม่เนาะ
จ้ามักหลายอีหลี
โอ้ จ้ะจ้ะดีหลาย
ค่ะหลังบ้านก็บักพร้าวน้ำหอมก็เต็มอยู่พู้น
โอ้ จ้ะจ้ะ
เออมีเบิดซุอย่างกล้วย
จ้ะ จ้ะ ขอบคุณแม่สมบูรณ์
เออ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ
จ้า
อยู่ดีมีแฮง
ค่ะ
ฮักแพงแบ่งปันค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ